ในช่วงเวลานี้นะครับมีดวงดาวโคจรโยกย้ายค่อนข้างจะ สองสาม รอบพอสมควรนะครับในเดือนสิงหาคมพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ นั้นมีดาวอาทิตย์โคจรเข้าสู่นะครับราศีสิงห์ดาวพระพุธก็โคจรเข้าสู่ราศีสิงห์และเข้าสู่ราศีกันตามลำดับภายในเดือนเดียวถือว่าตัวเขาเองนั้นโคจรวิปริตนะครับเพราะเขาจะรีบเร่งเดินหรือว่าเสยนั่นเองต่อมาดาวศุกร์นะครับก็โคจรเข้าสู่ราศีกันก็ถือว่ามีดวงดาวในมุมกว้างโยกย้ายราศีในครั้งนี้อยู่สี่ครั้งด้วยกันนั่นเองนะครับและการย้ายครั้งนี้จะส่งผลอย่างไรกับชาวสิบสองราศีไปรับชมกันได้เลยครับ ท่านที่เกิดในลัคนาสถิตณราศีสิงห์นะครับของเดือนสิงหาคมพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ในช่วงเวลานี้มีดวงดาวของท่านนั้นนะครับค่อนข้างที่จะทำมุมดีมากนะครับไม่ว่าจะเป็นดาวอาทิตย์ดาวพระศุกร์ดาวอังคารดาวพระพุธในมุมกว้างเนี่ยโคจรทับดวงชะตา แล้วก็มีดาวพฤหัสบดีโคจรเล็งถ้าพูดถึงมุมกว้างไปเลยเนี่ยถือว่าเดือนนี้ดีมากๆดาวเสาร์เจ้าเรือนอริ โคจรเป็นเกษตรก็แปลว่าไม่ว่าจะมีปัญหาอุปสรรคอะไรก็ตามนะครับผมว่าคุณสามารถผ่านพ้นโพยภัยไปได้ต่อมาเรื่องของดาวพฤหัสบดีโคจรเล็งดวงชะตาแล้วก็ดาว คู่ครองคือราหูปัตตนิไปกมะผมว่าโอกาสการเจอคู่ในช่วงเดือนนี้โดดเด่นมากใครราศีสิงห์ที่โสดอยู่ผมว่าคุณน่ะเจอเนื้อคู่หรือคู่ช่วงนี้ผมว่ามีโอกาสสูงนะครับ แล้วก็เจอลักษณะจากการทำงานหรืองานที่ทำเช่นคุณต้องดูความเป็นจริงด้วยถ้าคุณเรียนอยู่ก็แปลว่าคุณเจอคู่จากการเรียนการติวถ้าคุณทำงานคุณก็มีโอกาสเจอคู่จากการทำงานโดยลักษณะจะเป็นอย่างนั้นหรือว่าถ้าเกิดคุณช่วงนี้ตกงานอยู่อยากจะหาคู่เข้าเว็บเข้าแอปหาคู่ก็แปลว่าไอ้กิจกรรมนี้มันทำให้คุณเจอคู่นี่แหละคือหลักความจริงของปัตตนิกรรมะนะครับมันเป็นไปแบบนั้น ทีนี้ต่อมาเนี่ยในช่วงระยะเวลาเนี่ยดาวอาทิตย์เจอดาวพระศุกร์มันเป็นคู่สมพลนะครับดาวอังคารเจอดาว ของพระศุกร์ก็เป็นเรื่องของความมีเสน่ห์อีกแปลว่าตัวคุณเองในช่วงเดือนนี้เป็นคนที่มีเสน่ห์มากๆเลยนะครับถือว่าเป็นไปในจังหวะทิศทางที่ดีดังนั้นพอคุณมีเสน่ห์แล้วคุณไปพบปะเจรจาพูดต่อคนอื่นพูดกับใครก็ตาม เขาก็จะเห็นคุณเอ๊ะวันนี้ดูหน้าตาดีเอ๊ะคนนี้หน้าตาผ่องใสเอ๊ะคนนี้ดูแล้วเกิดความเมตตาแล้วคุณก็แสดงความเป็นตัวของตัวเองเพราะดาวอาทิตย์ดาวประจำตัวคุณเป็นเกษตรให้คุณแสดงความเป็นตัวเองออกมาคุณไม่ต้องกลัวว่าคนจะว่าคุณราศีสิงห์เย่อหยิ่งจองหองดูแล้วพองขน ไม่ต้องกังวลนะครับ ที่คนเขาจะว่าคุณอย่างนั้นเพราะดาวอาทิตย์เขามีอังคารมาร่วมมันจะเป็นอุปสรรคตัดนิดนึงแต่คุณไม่ต้องกังวลตัวลึกแล้วเนี่ยดาวอาทิตย์คุณมีทั้งดาวศุกร์มีทั้งดาวพระพุธมีดาวอื่นช่วยเยอะมีดาวพฤหัสอีกผมว่าคุณแสดงความเป็นตัวตนชัดเจนของคุณออกไปเลยฉันเป็นของฉันแบบนี้นะครับเวลาของานผู้ใหญ่หรือเวลาจะไปทำงานอะไรก็ตามไม่ว่าจะเป็นงานอีเวนต์งานที่คุณทำคุณแสดงความเป็นตัวตนแนวคิดของคุณออกไปให้เต็มที่ผมรับรองว่ามันจะเป็นประโยชน์แก่ดวงชะตาคุณมากกว่าโทษแต่ถ้าคุณมัวแต่อันนี้ไม่กล้าแสดงออกอันนี้ไม่กล้าเสนอความคิดนะอันนี้ดูแล้วระวังมันจะเป็นโทษมากกว่าประโยชน์อันนี้แน่นอนนะครับของเดือนสิงหาคมที่ผมจะเตือนนี้ คุณจะเห็นชัดได้เลยนะครับเพราะเราดูแล้วตัวลึกถึงแม้จะมีดาวพัวพันสัมพันธ์กันก็เถอะ มันมีอีกหลายมุมมองในหลักโหราศาสตร์ที่จะทำให้คุณสามารถผ่านหลักเกณฑ์เหล่านี้ไปได้นะครับต้องใช้ประสบการณ์นิดนึงซึ่งเรามีประสบการณ์ตรงนั้นนำมาบอกให้คุณได้รับทราบของลัคนาราศีสิงห์คุณจะผ่านไปได้อย่างแน่นอนเรื่องของการงานการเงินอะไรก็ตามแต่จะมีจุดจุดเดียวอันเนี้ยที่ต้องระมัดระวังนะครับนั่นก็คือ ในหลักโหราศาสตร์ดูเหมือนจะดีมากก็จะมีจุดจุดหนึ่งที่ขอเตือนเล็กๆน้อยๆนิดเดียวนะครับคือดาวพฤหัสบดีเนี่ยโคจรเล็งดวงชะตาแล้วเนี่ย ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของผู้หลักผู้ใหญ่เรื่องของคู่ครองคนรักโดยทั่วไปเขาทายว่าดีหมดแต่ก็เพราะว่าเป็นราศีของสิงห์หรือปัสสาวะราศีในหลักปัสสาวะราศีจะมีเมษพฤษภสิงห์ที่เป็นสัตว์สี่เท้าตัวเนี้ยเขาถือว่าปัสสาวะราศีเจอดาวพฤหัสคือดาวคาดดังนั้นตอนนี้ดาวพฤหัสบดีโคจรเล็งดวงชะตาของคุณอยู่ ถ้าเกิดว่าใครที่ประมาทการใช้ชีวิตผมว่าอันตรายนะครับแต่ถ้าใครที่ทำงานอย่างมีสติรอบคอบทำบุญกุศลเสมอ ให้ดาวพฤหัสบดีอยู่เรื่อย ผมว่าตัวนี้ปลอดภัยนะครับ ไม่ต้องกังวลใดๆนั่นเองนะครับอันนี้ก็คือจุดที่ตึงเดี๋ยวเราจะบอกว่าราศีสิงห์ดีอย่างเดียวไม่มีร้ายราศีอื่นร้ายอย่างเดียวไม่มีดีคือหลักโหราศาสตร์มันมีอยู่สองด้านไม่มีดาวไหนหรือเรื่องไหนก็ตามที่จะส่งผลให้ดีตลอดไปหรือร้ายตลอดกาลมันจะดีขึ้นลงสลับสวิงกันไปอันนี้คือหลักเหตุผลแห่งความเป็นจริงตามธรรมชาตินั่นเองคุณมีกลางวันคุณก็ต้องมีกลางคืนเพียงแต่ว่าคุณอยู่ช่วงเวลานั้นดีกับคุณหรือร้ายกับคุณเท่านั้นเองนะครับดังนั้นราศีสิงห์ถ้ามุมกว้างผมว่าดีหมดแต่จะมีจุดๆหนึ่งที่ต้องเตือนอย่างที่บอกไปนะครับก็อย่าลืมนำข้อความ ความคิดเห็นของผม suggestion opinion นี้นำไปใช้รับรองเกิดประโยชน์แก่ลัคนาราศีสิงห์อย่างแน่นอนครับสำหรับท่านใดที่ ถูกใจคำพยากรณ์หรือชอบเนื้อหาสาระดีๆแบบนี้นะครับอย่าลืมกด subscribe กดกระดิ่งกดติดตามนะครับจะได้ไม่พลาดคำพยากรณ์ดีๆแบบนี้ก่อนใครสำหรับคลิปนี้ขอลาทุกท่านไปก่อนนะครับสวัสดีครับ